สวัสดีครับผมดร.Vichai Vongsilpavattana โรงเรียนนักขายพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะเจาะลึกกันเรื่องของกลยุทธ์การขายของไม่ดีที่สุดไม่ถูกที่สุดแต่มีคนซื้อ อะไรที่อยู่เบื้องหลัง ทำไมเราต้องไปซื้อของที่ 7-Eleven ทำไมนะครับเราต้องซื้อของจากบางเจ้าซึ่งราคาไม่ถูกที่สุดไม่ดีที่สุด นะครับ แต่เราก็ต้องซื้อ เพราะเหตุผลเบื้องลึกก็คือ เขาสามารถแก้ปัญหาให้เราได้ เขาเรียกว่าเขาเป็น solution provider ตัวจริง เขาสามารถแก้ปัญหาให้กับเราได้ เราจึงจำเป็นต้องซื้อจากเขา นะครับและเขาก็เป็นเจ้าเดียวที่ขายของให้เราและเราก็ไม่สามารถเปรียบเทียบราคากับคนอื่นได้เพราะมีเขาคนเดียวที่แก้ปัญหาให้กับเราได้ นะครับนี่คือเสน่ห์นะครับและความลับของกลยุทธ์การขายของที่ไม่ดีที่สุดไม่ถูกที่สุดแต่มีคนซื้อ อะไรที่อยู่เบื้องหลัง การขายของที่สามารถแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ลองเดาดูสิครับ มันคือ คำว่า intimacy หรือ customer intimacy คือการอยู่ใกล้ชิดกับลูกค้าจนรู้ว่าลูกค้าคิดอย่างไรมีปัญหาอย่างไร การมี intimacy ไม่จำเป็นต้องให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ชิดเพราะลูกค้าบางคนไม่ชอบที่คุณจะอยู่ใกล้ชิดเขาเชื่อหรือไม่ ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นเจ้าของโรงงานพลาสติกนะครับแล้วก็ เขาต้องการซื้อประกันชีวิต ปรากฏว่าน้องภรรยาเนี่ย เป็นนักขายประกันก็รู้ว่านะครับ พี่เขยตัวเองต้องการประกันชีวิต ก็เลยรีบมาขาย แต่ทราบไหมครับว่าหลังจากตื้ออยู่พักหนึ่งพี่เขยกลับเปลี่ยนใจไม่ยอมซื้อกับน้องชายคนนี้เพราะอะไรเลยครับพี่เขยรู้สึกว่าน้องชายคนนี้ สร้างความใกล้ชิดมากจนเกินไป ทำให้พี่เขยรู้สึกไม่พอใจ ลึกๆของพี่เขยคือ แกชักจะรู้เรื่องฉันมากเกินไปแล้วและแกก็อาศัยความเป็นน้องเมีย นะฮะมาตื้อขายอยู่นั่นทำให้ฉันรู้สึกรำคาญใจบางครั้ง intimacy ก็ก่อให้เกิดความรู้สึกรำคาญใจได้เพราะฉะนั้นการมี intimacy ที่เหมาะสมนี่สำคัญมากสำหรับนักขายครับต้องรู้นะครับโดยเฉพาะยิ่งรู้ว่าเราควรจะใกล้ชิดขนาดไหน จำได้ไหมครับตอนที่บินลาเดนโดนจับ ใครที่อยู่ใกล้ชิดบินลาเดนมากที่สุด ฮิลลารีกับโอบามาครับเพราะดูผ่านกล้องบน หมวกของทหารที่เข้าไปจับตัวบินลาเดนแต่เป็นการใกล้ชิดฝ่ายเดียวโดยบินลาเดนเองก็ไม่รู้ว่าใครอยู่ใกล้ชิดเขา อันนี้แหละครับผมอยากให้นักขายทุกคนมีความสามารถในการสร้างความใกล้ชิดและเป็นความใกล้ชิดแบบ ที่ลูกค้าต้องการ เป็นความใกล้ชิดอาจจะเป็นความใกล้ชิดฝ่ายเดียวแบบ CIA ล่วงรู้ถึงความลับของ นะครับศัตรูของตัวเองหรือลูกค้าของตัวเองก็ได้ ข้างหน้าเรามาเจาะลึกต่อนะครับเรื่องการสร้าง intimacy ครับขอบคุณครับ